ก็จะมีเงินสดนะคะ แล้วก็ทองคำแท่งให้เช่าสำหรับสินสอดนะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาท กรุงเทพปริมณฑลคือ หนึ่งแสน เนี่ยเช่าได้ หกพัน
อื
ถูกมาก
ม
เพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาว พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ญาติผู้ใหญ่ แม้แต่เจ้าบ่าวเองเจ้าสาวเองก็ให้เช่า
ค่ะ
ต่อเดือนรายได้ รายได้ก็จะประมาณ เจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักค่ะ
เจ็ดหลักต่อเดือน ค่ะและตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับคุณกายนะคะซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจสินสอดให้เช่านะคะโอ้โหนี่ค่ะเป็นไงคะสวยมากเลยทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งนะคะ ขออนุญาตถามคุณกายค่ะคือธุรกิจสินสอดให้เช่าอะค่ะเราทำมากี่ปีแล้วแล้วเรามีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างอะคะ
ปีนี้ก็คือเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ มันก็เริ่มจากการที่ตัวกันเองเป็นเป็นหญิงไทย แล้วก็ มีเพื่อนเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีญาติพี่น้องด้วย แล้ววันหนึ่งมันมีกายกายจะมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่เขาจะไปแต่งสาว แล้วเขาก็มาขอยืมเงิน
ค่ะ อืม
ยืมคือยืมไป ยืมไปโชว์ในวันงานแต่งเพื่อเป็นสินสอด
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆไม่เอานะ
อืม
บอกอย่างเงี้ยขอยืมหน่อยแค่เอาไปยืมเอาวางแล้วก็เดี๋ยวเอาคืนไม่ได้เอาไปใช้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะกายก็ให้เขายืมไป
อา
ทีนี้ก็มานึกขึ้นได้ว่าเออจริงๆแล้วคนแบบนี้มีเยอะมาก มันขึ้นอยู่กับสินสอดซะส่วนใหญ่เพราะว่าเรื่องนี้มันคือหน้าตาของครอบครัว
อืม อา
อ่าถ้ามันแก้ปัญหาจุดนี้ได้ มันก็อาจจะสร้างรายได้ได้ ซึ่งกายก็มานั่งคิดแล้วก็ลองทำเองดู
อื
ซึ่งกายก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะที่ทำขึ้น
ม
ก็จะเป็นในส่วนของ ลูกค้าที่หาไม่ทันจริงๆมีปัญหาครอบครัวจริงๆ
อืม
อย่างพ่อพ่อแม่เจ้าสาวบอกไม่ได้ ยังไงก็ต้องเอามาโชว์อย่างเงี้ยเออบางทีหมุนไม่ทันจริงๆ
ค่ะ อืมๆ
เพราะว่างานแต่งแต่ละงานเนี่ยต่ำๆคือห้าแสนละ
อืม ใช่
คือกว่าจะเก็บเงินได้ห้าแสนเนาะพี่เนาะ
ๆค่ะ
แล้วมันหมดกับค่าดอกไม้ค่าจิปาถะที่มันไม่จำเป็นน่ะ
อือๆๆอืม
หมดไปแล้วค่ากับข้าวอาหารค่าเครื่องดื่มอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมาดูอีกทีไม่มีเงินสินสอดแล้ว
อืม
เช่ามันก็คือเอ่อการทางออกอย่างหนึ่งสำหรับเขาแล้วก็ง่ายกว่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะไปกู้แบงก์
อืม
เอ่อมันใช้เวลานานมากแล้วก็เอกสารยุ่งยากมาก
อา
แต่สำหรับกายแล้วถ้าจะเช่ากายเนี่ยจริงๆแล้วใครเช่าก็ได้
ค่ะ
แค่ทำสัญญาแล้วก็มีภาพบัตรประชาชนส่งมาแค่นั้น ตอนแรกอะช่วงแรกที่กายจะเริ่มทำอะกาย list ไว้เลยว่าความเสี่ยงมีอะไรบ้าง
อา
ข้อข้อผิดพลาดที่มันน่าจะมีคิดถึงกระทั่งตัวเองเป็นโจรนะ
ค่ะ
ถ้าฉันเป็นโจรฉันจะทำอะไรกับเงินก้อนนี้ฉันจะหลอกเข้ามายังไง
อืม ค่ะ
อันนี้คือคิดถึงขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
ฉันถ้าฉันเป็นโจรฉันจะเอาเงินก้อนนี้มายังไงจะหลอกเขายังไงแล้วจะขโมยยังไงดีแล้วกายก็
อา อา
list เลยว่าฉันจะต้องไม่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยกลายมาเป็นข้อเอ่อข้อปฏิบัติในการในการทำสัญญาแล้วก็การใช้บริการ
อื
ก็จะมีระบุไว้หมดว่าอะไรที่ทำได้อะไรทำไม่ได้
ม อื
รับไปเมื่อไหร่คืนเมื่อไหร่ค่าบริการเท่าไหร่ถ้าผิดสัญญามีข้อมีบทลงโทษยังไงบ้าง
ม อ
อย่างสำหรับกายก็คืออ่ะหนึ่งเลยยังไงก็ต้องเอ่อถูกดำเนินคดี
ืม ค่ะ
สองค่าปรับเท่าไหร่เราก็เรียกไปเวอร์เรียกไปเวอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วสามเลยอันนี้คือที่ลูกค้ากลัวไม่ใช่ว่ากลัวเสียเงินนะกลัวเสียหน้า
อืม
คือถ้าทำอะไรผิดแผกไปจากข้อปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ
กายก็จะใช้ภาพงาน เอามารีวิวนะ
อืม
ว่าคุณมาเช่าสินสอดฉันไป
โอเค
เอาจริงๆแล้วทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเราจะเขียนไว้ว่าทุกอย่างเป็นความลับทั้งหมด
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าไม่ไม่ปฏิบัติตาม
อืม
คุณก็คือหนึ่งในรีวิวของเรา
ค่ะ
พี่จะเห็นว่าหน้าเพจกายไม่มีรีวิวเลย
<chuckles> ใช่ๆค่ะ
ลูกค้ากลัวมากเพราะว่ามันคือหนึ่งในความลับ มันก็มีต้นทุนมาจากเงินไงอ่ะกว่ากายจะหาเงินล้านห้าล้านมาได้มันไม่ใช่ง่ายนะพี่
อา เออ
เออมันไม่ใช่ง่ายนะคะแล้วความเสี่ยงอีกอ่ะถ้าความเสี่ยงของกายอีกล่ะเออมันสร้างรายได้ได้ก็จริงเยอะเป็นงานสบายสร้างรายได้ได้เยอะแต่ค่าใช้จ่ายมันก็มีเพราะว่าการเดินทางกายจะไม่มีวันโอนเงินเข้าให้ลูกค้าเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะต้องหิ้วไปให้ทีมงานหิ้วไปแล้วก็รอหิ้วกลับไม่มีทางที่จะโอนไปแล้วให้โอนคืนให้คิดไว้เสมอว่าเราโอนไปให้เขาอันนั้นคือของเขาแล้ว
อื ม อืม ใช่
มันก็เขาก็โอนไปคลิกเดียวอาจจะออกไปนอกประเทศเลยอย่างเงี้ยไม่ทำค่ะไม่ทำเพราะว่ากายรู้ว่าเงินอ่ะกว่าจะหามาได้มันยากลำบากเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกพันหนึ่งก็ฆ่ากันแล้วนับประสาอะไรกับเงินห้าแสนเงินล้านใช่ไหมคะทำยังไงก็ได้อะให้ได้มาอย่างเงี้ย
อื มค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะงั้นปลอดภัยที่สุดคือถือไปถือกลับแล้วบางทีเนี่ยไปขอนแก่นไปอยู่ติดโซนอีสานจะจะลาวอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปไกลแค่ไหนก็ไปอย่างเงี้ยซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ ค่ะ
บางทีบางงานก็เหลือประมาณหมื่นประมาณหมื่นนึงถ้าอย่างในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอย่างบางงานก็ค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นก็ก็เหลือกันอยู่ห้าพันประมาณเนี้ยก็ไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันงานสบายแต่กายก็หาเงินมาด้วยความยากลำบากที่จะสร้างมันขึ้นมา
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ร้านของกายนะคะ บริษัทโรแมนติสสินสอดให้เช่าในวันแต่งงาน ก็จะมีเงินสดนะคะ แล้วก็ทองคำแท่งให้เช่าสำหรับสินสอดนะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาท กรุงเทพปริมณฑลคือ หนึ่งแสน เนี่ยเช่าได้ หกพัน
อื
ถูกมาก
ม
ห้าแสน ก็จะอยู่แค่ สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ค่ะแล้วก็บริการอีกอย่างหนึ่งที่กายมีก็คือจะเป็นบุคคลค่ะ
อืม
อย่างเช่นเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
ค่ะ
เพื่อนเจ้าสาว พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ญาติผู้ใหญ่ แม้แต่เจ้าบ่าวเองเจ้าสาวเองก็ให้เช่า
ค่ะ
บริการของกายนี่คือเช่าไปโชว์ค่ะ เช่าโชว์ได้แต่ห้ามใช้
อื
ทั้งเงินทั้งทองทั้งคน
ม
ต่อเดือนรายได้ รายได้ก็จะประมาณเจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักค่ะ
เจ็ดหลักต่อเดือน
เจ็ดหลักต่อเดือน แต่มันมีรายจ่ายไง อย่างที่แกบอกไง
ค่ะอ่า
<laughs> มันมีรายจ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างรวดเร็ว
อื
เป็นเงินต่อเงินอย่างรวดเร็ว
ม
แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินสูญหาย
ค่ะ
คือทรัพย์สินหรือการลงทุนยังอยู่เท่าเดิมค่ะ
อื
มีแต่งอกเงยขึ้นไม่มีการขาดทุน
ม
อันนี้คือสิ่งที่กายประทับใจในธุรกิจที่ตัวเองสร้างขึ้นมามาก
อืม
คือมันมีแต่กำไรมันไม่มีขาดทุนจริงๆ
ค่ะ
ธุรกิจนี้กายก็ภูมิใจในตัวของมันเอง เพราะว่ากายเริ่มต้นเป็นคนทำคนแรก แล้วมันก็บูมได้ มันเป็นกระแส Talk of the Town เลยแค่ชั่วข้ามคืน
ค่ะ
แล้วกายก็ทำมันอย่างดีที่สุด แล้วมันทำให้กายมีความสุขด้วยในช่วงที่กายทำงาน เราได้เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดหลายๆที่
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลากายไปแต่ละที่กายก็จะมีเวลาท่องเที่ยวด้วยอ่ะมันเหมือนกับกายได้ไปเที่ยว ทำงานด้วยไปเที่ยวด้วย แล้วการที่เราไปงานรื่นเริงบ่อยๆ มันทำให้เรามีจิตใจที่แบบมีความสุขอะ
อืม
แล้วเห็นคู่แต่ละคู่เขามีความสุขอะ